สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้แม่เปิ้ลนะคะ มีเมนูที่ทำง่ายๆ ทอดหรืออบก็ได้นะคะ มากินก็ขอขอบคุณอาเก๋นะคะอาเก๋ ที่น่านนะคะที่เอามาฝากค่ะนี่เป็นพิเศษนะคะ อันนี้พอดีบ้านอยู่ขอนแก่น แล้วก็อยากกินเมนูนี้มากนะคะ ไส้กรอกหมูลับแลขอนแก่น นี่นะคะ มาดูกัน นี่นะคะ ของฝากขอนแก่นนะคะ เราเอามาทอดนะคะ ทอด มีรูแล้วทอดอบหรือย่างก็ได้นะคะ ควรเก็บไว้2-3 องศาให้มีรู แล้วอบทอดยาวมากดูสิท่านผู้ชม โอ้โห ต้องตัดแบ่งเอานะคะดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะไส้กรอก หมูขอนแก่นนะคะนี่ มันจะมีมัน มันหยดติ๋งๆนะคะ น่ากินเลยไหมล่ะ มาก แล้วค่ะ ปิ้ง โอ้โห หอมไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ก่อนได้ ก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อแน่นๆเลยค่ะ ดูมันนะคะมันก็เยอะนิดนึงค่ะเดี๋ยวไปกินกันค่ะทุกคน
รสชาตินะคะก็คือมีความหอมของหมูแล้วก็ เปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆแซ่บเลย